ช่องเด็กแค่ณัฐพล. ขวัญส่งเนิน หรือ TikTok Channel วันนี้
ยายรดแล้วน้ำต้นไม้อะไม่ต้อง
วันนี้มาไลฟ์สดนะครับ ต้นไม้ คุณยายบอกคุณยายรดน้ำแล้วนะ ครับ ช่องพี่เจนจีรานะครับ ช่องพี่เจนจีรา บอกว่าเดี๋ยวติดตามเราก็เลยเลยครับ จัดเลยครับ คลิปวิดีโอแรก ของช่องของเราครับ นี่เสน่ห์จันทร์โกเมนครับ เสน่ห์จันทร์แดง อันนี้เป็นจงอาง เงินไหลมา อันนี้ก็เงินไหลมาครับ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน ถ้าใครรู้ก็บอกด้วย อันนี้ก็ช้างเผือก อันนี้ฟ้าทะลายโจร อันนี้แสงเงินแสงทองครับ อันนี้ก็บอนนะครับ อันนี้เป็นบอน บอนเป็นบอนสาวน้อยปะแป้งครับ อันนี้ต้นอะไรไม่รู้ครับ เหี่ยวมาก ปลูกมาเป็นเดือนแล้วเหี่ยวมากครับ ขอขอบพระคุณครับ